อัดคลิปเหรอ เดี๋ยวกลางก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปเลย
โอเค
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย ปลากล้วยปลากล้วย กูนี่โดนลันลิงเลยครับ
ออกของตามปกติไปก่อนเลย
ผมนี่โดนลันลิงเลย
ผมนี่โลลันลิงเลย
อ้าวแฟด
เอ้า
กดผิด
รู้สึกจะฮิวตัวเองไม่ได้นะครับผมเลยต้องมาอยู่กับเพื่อน ไม่งั้น skill heal เราจะไร้ประโยชน์สัส ดิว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 ด
โอ้ยซีเรียสิดิ
วดิว
ซีเรียสดิ
ดูตัวกู ดิวดูโซลากาดิว
เวททั้งทีม
ผมนี่กุมขมับเลยครับ
ปาดเหงื่อเลยครับ
โซลากานี่กุมขมับเลย
ไม่โดนเลย โอ้แรงอยู่
ไอ้เหี้ย
เฟซบุ๊กใครอ่ะ
Power Medic Fort
มานาผมนี่แทบจะหมดเลย
เอามาเนี่ย
มานาหมดไวมาก
ฮะ
เฟิร์สบัต เฟิร์สบัต
Double kill double kill
ตาและซาบูมินเราได้นะครับ
โอ้ my god
โอ้ my god ออกอะไรบ้างนะ
โอ้ เซ็งว่ะ
บุกเลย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 
โอ้ยงานหยาบ ผมนี่ห่าเลยครับ8-3
โซลกะด้วยนะ
เออ
อลิต้า40นี้
อลิต้า40
ฮิวกันด้วย เฮ้ย เมดิกฟอร์ด
โอ้โห ผมนี่จุ้งเลยครับ
เละเลยกูแทงดิ
เนี่ย
รักรักมาข้างรักมา โอ้ปางตาย
ฝั่งซ้าย
อยู่กันเข้าไป เลือดนี่เต็มทุกตัว อะไรพวกเรา อ้าวโดนเฉย อะไร เป็นไงอึ้งอึ้ง หน้าสั่น
กูฮาว
หน้าสั่น เอออยู่เข้าไป อย่างนี้จุ้งเลยค่ะ เอา
ไปเลย
แล้วจะชิวกัน
บอกเลยบอกเลยเอาเลยเอาเลย เทนแมวอ่ะเทนแมวอ่ะ
จะชิวกันชิบหายไว้ว่าขนาดนี้
เห็นทำไมไอ้เหี้ย เอา
ไป
เฮ้ยระวังตายหมดนะ เฮ้ยเคี้ยวออกไปออกไปให้หมดออกไปให้หมด
โดนเออ ดูเลยไปดูเลยรวมหัวไปดูเลย เย้ โชคดีนะฮะกูเกิดพอดี
โอ้โหปวดคอ
วอหน่อยวอหน่อยวอหน่อย หลังหลังเข้า
เอาเร็วเร็วเร็วเลย บายบายบายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย นี่นะฮะช่วยกันฮิวไป
มีคนเนียนบนสอง
แหมนี่เอากูจังเลย ฮิวฮิว
ตายคู่เฉย
โอ้โห โอ้ ควายถึกจริงๆ ตอนนี้การเล่นหนีไปนะครับตอนนี้ การเล่นเขาหนีไปนะครับตอนนี้
พอแล้ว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 มึง
เดี๋ยวแล้วเขาควายไล่ควิด โอ้เดี๋ยวตายครับ
แล้ว กูว่าแล้ว
ตายเนี่ยตายตายตายโดนอีกปึ๊กเดียวตายตาย เฮ้ยเฮ้ยเตรียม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 
ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ย
เย็ดกูได้คิวไอ้สัตว์ล่าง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  เอาฮิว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 
กลางเลยกลางเลย
เอา ชิบหายชิบหายกัน
หมดกันคราวนี้
กูไปแล้วไอ้เหี้ยเหลือโซน่าไอ้สัส
ชิบหาย
เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาวิ่ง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  วิ่งมาหากูวิ่งมาหากู ไอ้เหี้ยกูหาว่ะเฮ้ยเดินหน้าเดินหน้า เฮ้ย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 
โอเค
ช่วยกูด้วย
โอ้โห
โอ้โหเฉียดแรงสัส
ใช้ได้ใช้ได้ เป็นมังกรเกิดว่ะ
เรียบร้อย
กูเอฟซิวิ่งสองโหดไปละ
ลุยลุยลุยไล่แม่งเลยไล่แม่งเลย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอยถอยเอามังกรดีกว่าไหม
ไล่แม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีอันนี้อยู่มันมี Guardian Angel มันมี Guardian Angel มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จัดการจัดการมาเลยจัดการจัดการ <laughs> โซน่ามาแล้วแม่มึงมาแล้วแม่มึงมาแล้วเห็นกูไหม แม่มึงมาแล้วสัตว์ แม่ นี่ เห็นกูไหม แม่ง
ถอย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 
แม่ง กลับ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  กลับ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  <laughs> ไงละมึง
เฮ้ยกันบ้านหน่อยเร็ว teleport ไปเลยก็ได้
โอ้โหโอ้โหดูของมันโอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูมันออกสิ ดูมันตีสิ ปอนฮิวฮิวฮิวปอนปอนปอนฮิว
เดี๋ยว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 ทันอยู่ทันอยู่
อ๋อ
โอ้โห
เคยเห็นบาลอนแช่แข็งปะ
มันมาแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยกูมาผิดมุม
โอ้ย ไปไป
ลุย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 
แยกกันแล้วชิบหายแล้ว เอาเลยนายตายก่อนเลยนายตายก่อน
โอ้ย เฮ้ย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 ฮิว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 เคียวฮิวเคียวฮิวฮิว ฮิวฮิวอันตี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 
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ไหวว่ะ อันนี้สุดๆเลยครับผมบอกเลย
วันนี้สุดๆแล้วครับผมสนุกสนุก จีจีครับผม
อะไรวะ
ดูคอมเมนต์แต่ละคน
มันเครียดเลย
ไม่มีใครเขียนผมเครียดแล้วเกิน ขนาดนั้น โอ้ไม่เครียด
ลายจนตัวตาย
ของกูบอกไม่คิว คือมันไม่คิวก็ยังดี